เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางพรรณสิริ กุลนาถศิริสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันเห็นด้วยกับญัตตินะคะในการแก้ไขปัญหาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำและต้นทุนสูงทั้ง 11 ฉบับด้วยกันค่ะ และในประเด็นปัญหาที่ฉันจะกล่าวต่อไปนี้เป็นการเน้นย้ำนะคะว่ามีความเดือดร้อนของเกษตรกรจริงๆค่ะนั่นก็คือปัญหาชาวไร่อ้อยนะคะในกรณีที่ต้นทุนสูงและรายได้ต่ำเกิดจากการตัดอ้อยสดแล้วปัญหาที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของดินเสื่อมค่ะขอสไลด์ค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะอ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมการผลิตน้ำตาลที่ไทยเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ลำดับ 4 ของโลกค่ะ รองจากบราซิลอินเดียและสหภาพยุโรปปลูกใน 47 จังหวัดเกือบทุกภูมิภาคพื้นที่ 11.38 ล้านไร่ เราได้อ้อย 113.02 ล้านตัน สามารถส่งโรงงานได้ 93.94 ล้านตัน ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 1,000 บาทต่อตันมีเงินหมุนเวียนในภาคอุตสาหกรรมนะคะให้กับประเทศไทยเราถึง 120,000 ล้านบาทต่อปี ท่านประธานคะนะปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาวของชาวไร่อ้อยที่เดือดร้อนมาก โดยในปี 2564 ค่ะรัฐบาลได้มีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยให้ตัดอ้อยสดคุณภาพดีแทนการเผาอ้อยรวมทั้งให้ชาวเกษตรนะคะได้ช่วยกันเฝ้าระวังไฟไหม้ด้วย เพื่อลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ชาวไร่อ้อยเต็มใจค่ะเพื่อช่วยกันรักษานะคะสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ท่านประธานคะความแตกต่างของการตัดอ้อยสดกับอ้อยไฟไหม้หรืออ้อยที่ถูกไฟเผานี่นะคะ จะมีค่าใช้จ่ายที่ต่างกัน120 บาทต่อตันนั่นคือการตัดอ้อยสดจะมีค่าแรงในเรื่องของการริดใบอ้อย และหรือการใช้เครื่องมือเครื่องจักรในการตัดอ้อยท่อนเพื่อส่งโรงงาน ถ้าเป็นอ้อยที่มีการเผาไหม้การตัดจะรวดเร็วและค่าใช้จ่ายจะถูกกว่า การนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ที่จะสนับสนุนเกษตรกร ที่นะคะ120 บาทต่อตันก็คือ 1,200 บาทต่อไร่ท่านประธานคะในรอบปีที่มีการปลูกไปแล้ว 2564 ถึง 2565 วงเงิน 8,319.74 ล้านบาทได้มีการจ่ายให้ชาวไร่ประมาณ80% ค่ะยังไม่ครบค่ะและในขณะเดียวกันในรอบปีที่ 2 ก็คือ 2565 และสิ้นสุดไปเมื่อเดือนเมษายน 2566 นะคะชาวไร่อ้อยยังไม่ได้สักบาทเดียวค่ะ จากข้อตกลงเงื่อนไขเดิม2ช่วงปีที่มีการปลูกขณะนี้ก็จะเข้ารอบที่3ค่ะเกษตรกรก็เริ่มลงการปลูกอ้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากปัญหาดังกล่าวเนี่ยค่ะเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมสหสมาคมชาวไร่อ้อย 5 จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์กำแพงเพชรสิงห์บุรีอุตรดิตถ์สุโขทัยซึ่งมี2สหสมาคมและพื้นที่สุโขทัยปลูกอ้อย 311,000 ไร่ผลผลิต 2.7 ล้านตัน พี่น้องสหสมาคมขอพบท่านสมศักดิ์เทพสุทินค่ะท่านรองนายกรัฐมนตรีและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดพื้นที่เกษตรไร่อ้อย 14 ท่านด้วยกันค่ะเพื่อขอความช่วยเหลือเร่งรัดติดตามเงินดังกล่าวนะคะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรตามมติของคณะรัฐมนตรีค่ะ และในขณะเดียวกันจากการพบปะพูดคุยหารือทำให้ทราบว่าการที่อ้อยมีไฟไหม้เพิ่มขึ้นนะคะนั้นเนื่องมาด้วยปริมาณการปลูกตามนโยบายของกระทรวงที่ส่งเสริมให้มีการผลิตมากขึ้นจากร้อยละ 27.28 เป็นร้อยละ 32.79 นั้นนั่นก็คือปริมาณอ้อยที่เพิ่มขึ้นและอีกส่วนหนึ่งก็คือในปีที่ผ่านมาฝนตกหนักทำให้ใบอ้อยมีปริมาณมากการตัดก็ยุ่งยากมากยิ่งขึ้น อีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการพบปะพูดคุยก็คือการปลูกอ้อยจะทำให้ดินเป็นกรดค่ะในกรณีที่มีการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็ดีหรือเกิดจากการเผาไหม้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในอดีตที่ผ่านมาการเผาจะทำให้เกิดเถ้าที่มี คุณสมบัติเป็นเบสนะคะจากการปลูกอ้อยที่เป็นดินกรดจะทำให้เกิดสมดุลธรรมชาติดินจะเกิดความเป็นกลางและในปีต่อไปก็จะสามารถปลูกอ้อยได้ผลผลิตที่ดีในกรณีดังกล่าวนี้ค่ะชาวไร่อ้อยยังรวมตัวกันนะคะจะกับอีก37สหสมาคมมาพบท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและก็รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย 2,000 กว่าท่านที่เดินทางมาด้วยความทุกข์ใจเนี่ยค่ะเพื่อให้เร่งรัดการจ่ายเงินช่วยเหลือดังกล่าวและนะคะดิฉันคิดว่าการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยจะมีทั้งในระยะสั้นและระยะยาวในประเด็นที่ควรจะช่วยเหลือนั้นดิฉันขอเสนอ5ประเด็นดังนี้ค่ะ ในประเด็นที่1ค่ะในส่วนของรัฐบาลและกระทรวงอุตสาหกรรมขอให้เร่งจ่ายเงินสนับสนุนตามโครงการตัดอ้อยสดคุณภาพดีรอบปีที่ผ่านมาซึ่งตัดไปแล้วนะคะ120 บาทต่อตันโดยเร็วค่ะ ในประเด็นที่2ค่ะขอให้กำหนดแนวทางสนับสนุนการตัดอ้อยสดในปี 2566 ถึง 2567 ซึ่งขณะนี้ลงปลูกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรวมทั้งการสนับสนุนอาจจะมีแนวทางในเรื่องของการเพิ่มเครื่องมือเครื่องจักรก็ได้ค่ะ ในประการที่3ค่ะขอให้เร่งแก้ปัญหาดินเสื่อมหรือดินกรดดังได้กล่าวมาแล้วและขอให้แก้ปัญหาในเรื่องของการขาดน้ำขณะนี้ในภาคเหนือตอนล่างเช่นจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะก็เกิดในเรื่องของความแห้งแล้งน้ำไม่เพียงพออ้อยก็แคระแก่นขอให้มีมาตรการในเบื้องต้นเช่นการทำฝนเทียมหรือในเรื่องของการชลประทาน ในประเด็นที่4ค่ะนะดิฉันขอเสนอว่าให้กระทรวงอุตสาหกรรมร่วมมือกับกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ศึกษาสายพันธุ์อ้อยที่เหมาะสมต่อดินน้ำอากาศและก็ความทนทานต่อวัชพืชเพื่อพัฒนาผลผลิตต่อไร่ในแต่ละภาคซึ่งขณะนี้พบว่า ผลผลิตต่อไร่สูงสุดที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือถัดมาก็คือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือผลผลิตน้อยที่สุดค่ะอยู่ที่ประมาณ 8.9 นะคะตันต่อไร่ค่ะในประเด็นท้ายสุดค่ะขอให้พิจารณาเพิ่มแหล่งเงินทุนเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลเพื่อช่วยเกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่างเหมาะสมต่อไปก็ขอเสนอ5ประเด็นเพื่อผลักดันไปสู่การช่วยเหลือชาวไร่อ้อยอย่างแท้จริงค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณ